สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทางช่องทางน้องฝ้ายนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ พบกันอีกแล้ว วันนี้มีผลไม้นะคะ นี่นะคะ ผลไม้พิเศษนะคะ
มะม่วงกวน
เป็นมะม่วงกวน อันนี้เป็นของน้องเย็นนะคะ ก็
ขอชิมนะครับ
ได้รับการจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอชิมได้ไหม
ก็อันนี้เป็นของพี่ฝ้ายนะคะ มีอยู่สองนะคะ ของพี่ฝ้ายแล้วก็ของเอ่อน้องเย็นนะคะนี่นะคะ แล้วก็แม่ควานจะผสมเกลือชมพูด้วยนะคะนี่นะคะ เป็นเกลือชมพูนะคะ เดี๋ยวจะทำการป้อนนะคะ พี่ฝ้ายกับพี่เย็นนะคะ ให้ได้ชมเนาะติวเตอร์ครับภาพอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าแม่ควานวางบนโต๊ะนะคะ ไม่มีคนช่วยเนาะนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ก็จะแบ่งเป็นถุงๆนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นของพี่ฝ้ายกับพี่เย็นนะคะ
คุณโทษแย่งทำไมเล่ามันไม่ใช่มันมันยายปุ้ยกำลังให้มะขามเหรอ
ไม่ใช่มะขามครับ
มะม่วงเหรอน้ำมะควร
นี่นะคะ เป็นมะม่วงกวนนะคะ ก็แบ่งสองฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของพี่ฝ้าย อีกฝั่งหนึ่งของพี่เย็น แล้วแม่ควานจะทำการโรยนะคะ เกลือชมพูด้วยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีคนช่วยถ่ายคลิปเลยนะคะ ถ่ายเองป้อนเองนะคะ ก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยเนาะก็เป็นมะม่วงกวนจากคุณแม่ใหม่นะคะ ท่านนำมานะคะ ให้น้องๆได้ทานนะคะ
น่าเริ่มไม่แบ่งแล้วนะเนี่ยเราต้องติดเสียง
ก็จะเลยเกลือนะคะ เพราะว่าช้างทานเกลือนะคะ เสริมแคลเซียมอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะขามนะคะ มะขามกับกับเกลือนะคะ อันนี้เป็น
จากอะไรชาเนี่ย
มะม่วงกวนนะคะติวเตอร์มาถือกล้องให้แม่หน่อยแล้ว อาชาถือกล้องให้ยายหน่อยได้ไหม
ได้
ก็นะคะยูทูบเบอร์น้อยนะคะตัวเล็กอาจจะสั่นหน่อยเนาะเราไปป้อนกันนะคะ
อาค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะมะม่วงกวนจากคุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่ฝ้ายพี่เย็นจะฟินขนาดไหนนะคะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะป้อนพี่ฝ้ายก่อนเลยนะคะพี่ฝ้ายอ้าปากรอแล้ว
พี่ไฟยังลงอะไรอ่ะ
ฮึบนะคะ พี่ฝ้ายอ้าปากรอกินทีละคนนะคะกินทีละคน
อืม อืม อร่อยด้วย
ยังเคี้ยวอยู่
โรตีโรตี
ติดฟันไหมอ่ะ
อืม ติดฟันนะ
เดี๋ยวของพี่เย็นให้พี่เย็นด้วยพี่เย็นถือแล้ว
โอ้
เดี๋ยวพี่ยังน้อยใจ
เดี๋ยวพี่เย็นน้อยใจพี่เย็น ฮึบ พี่ฝ้ายตามไหม พี่ฝ้ายยังถืออยู่ฮึบโอ๊ย อ่ะพี่ฝ้ายอ่ะอ่ะชิ้นโตๆอ่ะ ฮึบ พี่เย็นอ้าปากรออย่างเดียวเลย
แรง
อืมน่าเล่น
โอ้ยพี่เย็นชอบ
โอ้ยโอ้ยจุ๊บจุ๊บไอ้
พี่ยังติดใจ
พี่เย็นติดใจ
หนัง เออ เขาหวังรับกูคำปากกูหมามึงแย่
แม่ไม่แบ่งเจ๊อ้วนบ้างหรอ
เจ๊อ้วนทำตกแล้วนั่นน่ะเจ๊อ้วนหยิบเลย
เจ๊อ้วนกินเลยเจ๊อ้วนหยิบเลย
เจ๊อ้วนหยิบแล้ว อ่ะเจ๊อ้วน
เจ๊เย็น
โอ้โหพี่เย็นชอบ
พี่เย็นติดใจอาหารอร่อยพี่เย็นติดใจอาหารอร่อย
รู้สึกว่า
ยังไงมันไปเล่นแล้วมันไปลุยโคลนแล้ว บุญโชคอะ
แป๊บนึง อ่ะ
แม่หมดหรือยัง
จะหมดแล้วลูก
โอเค แล้วแม่ยังมีอีกไหม แม่
ครับ
ยังมีอีกไหม
หมดแล้วครับ ของแม่มีอยู่ลูก
อ่ะหนูขอทานหน่อยนะ
ได้ครับหมดแล้วนะคะหมดแล้ว
ตอนนี้ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หมดแล้ว เอาพี่เย็นชอบอ่ะ ให้กินเกลือ พี่เย็นรู้สึกว่าจะชอบเกลือ
ชอบเกลือชมพู
ช่วยด้วยช่วยด้วย ว้ายว้าย
อืออากาอย่าทำ เดี๋ยวหนูเอากามาไปเก็บให้
ก็ขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคะ วันนี้ <laughs> ไหนไหนมันหมดแล้ว กินเกลือ โอ้ยนิ่ม กินเกลือ หมดแล้วฝ้ายหมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อร่อยแซ่บมากๆนะคะ หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ มะม่วงกวนนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ฟินมากเลย ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้น้องๆช้างได้ทานผลไม้อร่อยอร่อย เมื่อกี้แม่ควานนำเซียนท้อนะคะ มาลองให้พี่ฝ้ายทานกับพี่เย็นนะคะ พี่เย็นทานเป็นนะคะ แต่พี่ฝ้ายไม่แน่ใจนะคะ เนื่องจากว่านะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาทานเป็นหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าไอเหมือนมันมีลูกหนึ่งที่เสียนะคะ ก็เอามาให้ทาน ทีนี้เขา เออเขาทานแต่ลูกที่มันสุก ลูกหนึ่งอ่ะสุกหวานนะคะ มันจะ นุ่มๆละมุนละมุนเหมือนกับอะโวคาโดเลยนะคะ ที่แม่ควานชิมดู เดี๋ยวรอให้สุกก่อนเพราะว่ามันยังดิบนะคะ มาลุ้นกันว่าสองสาวจะทานเป็นไหมนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ กับมะม่วงกวนวันนี้อร่อยแซ่บมากเลยค่ะ มะม่วงกวนจากคุณแม่ใหม่นะคะ